สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกมตีนผี Sona system 2D นะครับผม เป็นเกมผลงานจากคุณ Lastwinter นะครับ เจ้าของเกมฉันงงมากนั่นเองนะครับผม สำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ มาเริ่มเลย อาร์ พี จี Maker Lastwinter ภูมิใจเสนอ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีไปยืนเศร้าริมน้ำดีกว่า โอเค อันนี้ก็สอนเล่นนะครับ อย่าลืมเซฟบ่อยๆเมื่อทำได้ โอเค ไป ไปที่ริมน้ำดีกว่า อยากจะกระโดดลงไปแล้วจมหายไปจากโลกนี้จริงๆโหไปเศร้าอะไรมาเนี่ย อืม เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย รถมาจากไหนวะ สีดำด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาตอนไหนวะเนี่ย นั่นน่ะสิ โอ้โห สวยนะเนี่ยรถ ตีนผี Sona system ทู ดี เห็นมีใครเลย เสียงตอนขับมาก็ไม่ได้ยิน มีขึ้นรถกลับกลับบ้าน เฮ้ย กลับบ้านนี่ เฮ้ย รถมาจากไหนก็ไม่รู้ ของฟรีมันไม่มีในโลกหรอกนะ กลับดีกว่า ผีหลอกกูแล้ว อืม แล้วก็เดินไปเลย จบแล้ว โอ้ จบเร็วมาก <laughs> มา เดี๋ยวเราเลือกขึ้นรถดีกว่า มา ต่อ เอ สามสิบเอ็ด ซะด้วย เยี่ยมเลย เราจะได้มีรถขับกับเขาสักที อืม ขึ้นรถแล้ว เมื่อคุณควบคุมรถยนต์มันจะเร็วมาก ให้กดชิปค้างเพื่อลดความเร็วมันช่วยได้ในบางโอกาส <laughs> ไปกันเลย อยากรู้จริงว่ามันจะแรงได้แค่ไหน โอ้โห เร็วจริงว่ะ โอเค เดี๋ยวเซฟก่อนแล้วกัน อืม ฟิว โอ้โห มัน มันเร็วจริงว่ะ ต้องกดชิปแล้วเนี่ย เฮ้ย คุยได้ปะ อืม ยังคุยไม่ได้ปะ ต่อ อือ โอ้โห มันเร็วจริงว่ะ อุ้ย นิสสัน อ้าว <laughs> game over เลย โอเค ตรงนี้แหละ จนนิสสันตุ้ม โอ้นึกว่ามันจะให้สู้ มันไม่ให้สู้ว่ะ โอเค หลบ ป่ะ ต่อ เมื่อกี้นี้มันอะไรน่ะ รถคันนั้น ต้องตามไปดูหน่อยแล้ว นี่อ๋อ สาวสนใจเว้ย อย่าให้เธอคนนั้นตามทัน อ้าว เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห แล้ว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว หลบ หลบ อืม อ่า ตามไม่ทันแล้วสาวน้อย นี่จอด ไหน คุยกับเด็กปั๊มหน่อย อะไรครับพี่ เอา ไม่นี่เหรอ อืม มา เข้าเซเว่น เฮ้ย นี่มัน <laughs> เฮ้ย คนหน้าคุ้นๆ อืม อ้าว เราคุยไม่ได้ ขอคุยเด็กเซเว่นหน่อย ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว มีตรงนี้ใช่ไหม น็อกไม่ทำการซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง เอ๊ะ เครื่องดื่มชูกำลังจริงเปล่า ไม่ใช่ สี่สิบ ดีกรีนะ <laughs> โอเค กลับขึ้นรถสินะ อ้าว สาวน้อยมาแล้วว่ะ นี่ คุณเห็นเจ้าของรถคันนี้หรือเปล่า ไม่เห็นเลยครับ อยู่ดีๆมันก็โผล่มา แล้วผมก็ขับมัน ไม่รู้รถใคร ฮะ อะไรนะ สรุปใครเจ้าของรถคันนี้คะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย อ๋อค่ะ แล้วยังไงอะ แต่เราก็ขึ้นรถดิ อ๋อ อ้าว เปิดไม่ออกได้ไง อ้าว คุณไปทำอะไรรถเขาหน้า อ๋อ ผมอยากขับอ่ะ บ้าหรือเปล่า จะไปขับรถคนอื่นได้ไง คุณชอบรถใช่ไหม ครับ ผมชอบรถมากเลย ฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลย ไม่ใช่คนแถวนี้แน่ๆ เอางี้ ฉันชื่อพาเมล่า เจ้าถิ่นที่นี่ เขานัดเจอกันอยู่ อาจจะมีแข่งกันด้วย ฉันก็กำลังจะไปหาเพื่อนที่นั่น อยากไปดูหน่อยไหมล่ะ เหรอครับ ผมชื่อน็อกอา ถ้าสนใจก็ไปถนนเลี่ยงเมืองนะ อยู่แถวนั้นแหละ ฉันต้องรีบไปแล้ว คงได้เจอกันนะ โอ้ย โอ้โห สาวไปแล้ว ไป โอเค จะไปหรือว่ายังก่อน ไปเลยดิ เวลาต่อมา ไปเจอ เอ สามหนึ่ง มาด้วย ไม่แน่ใจว่ามันใช่คันเดียวกันกับที่เขาเล่ากันหรือเปล่าวะ แต่น่าเสียดายไม่เจอคนขับ เยอะแยะไป ไอคนที่ขับรถแบบนั้นน่ะ แถวนี้มันก็มีเป็นสิบคัน มึงไม่รู้อะไรหรอกอีส้ม กูเห็นมากับตา มันขับได้หลุดโลกมาก กูก็ยังไม่อยากจะเชื่อ ใครมันจะบ้าขับรถขัดหลักฟิสิกส์แบบขนาดนั้นได้ มึงคิดว่ามันจะเลิกจริงหรือไงฮะ อีพาเมล่า แค่เรื่องแต่งให้พวกตีนผีกลัวจะได้ ไม่กล้ามาขับรถอัดบนถนนแค่นั้นแหละ น- นั่นไง มันมาที่นี่ อะไรเนี่ย ก็แค่โลมาปะ นี่มาแล้ว พระธรรม เฮ้ย มึงต้องการอะไร น็อกพยายามจะเปิดประตู หรือแม้แต่รถกระจกเขาก็ไม่สามารถทำได้ อ้าว มันเป็นอะไรอีกวะเนี่ย เจ้าของรถไม่เคยซ่อมประตูเลยหรือไง อะไรมึงเนี่ย ไม่พูดไม่จา มึงรถกระจกลงดิ รถผีสิงจริงหรือเปล่ามึงเนี่ย ไม่ใช่ผีนี่คน ผมเปิดประตูไม่ได้ พี่ พี่ อะไรของแม่งวะเนี่ย ฟิล์มก็มืดชิบหาย มองไม่เห็นเชี่ยอะไรข้างในเลย พี่ ผมเปิดประตูไม่ได้ ได้ยินไหมเนี่ย <laughs> กดไตไอ้เหี้ยตกใจหมด ว่ามันแปลกๆแล้วว่ะ เออแล้วทำไมมันไม่ลงมามันว่ายังไงบ้างไอเอ็มยังไม่ได้ยินมันพูดหาอะไรเลยหูกูจะแตกเพราะแต่แม่งก่อนนี่แหละ ใช่แน่ๆเซฟิโลคันนี้แหละรถผีสิงในตำนานไม่มีใครแซงมันได้หรอกอย่าบิ้วกับมันดีกว่าเชื่อกู ตำนานในอีกไอ้เหี้ยแล้วมึงสองคนใครเนี่ยอย่ามาปัญญาอ่อนดีกว่ากูว่าเพราะกูเนี่ยจะเป็นตำนานแทนมันเองเนี่ย เฮ้ยมึงได้ยินกูหรือเปล่าถ้าได้ยินให้บีบแตร ได้ยินครับ เอ้ยเหี้ยมึงก็แปลกชิบหายแทนที่จะลงมาคุยดีๆแต่ก็ช่างผมเถอะกูจะปิดตำนานมึงเองไอ้หนูผีมาแข่งกับกูซะดีๆเข้าใจไหมแล้วกูจะปล่อยมึงไปถ้าตกลงให้บีบแตรอีกอีกหนึ่งที เฮ้ยแสดงว่าพี่จะปลดปล่อยผมจากประตูรถใช่ไหมครับเนี่ยตกตรงเลย เฮ้ยเอาจริงเหรอ เฮ้ยนี่สิว่าเอ็มต้องสอนวิธีขับรถให้มันหน่อย ตายห่าเนี่ยโอ้ย ไปกูพร้อมแล้ว นี่ จะได้แข่งแล้วสินะ เอาละง่ายมากใครไปถึงสุดเส้นก่อนจะได้กลายเป็นตำนานไม่ต้องห่วงรถสวนมาเพราะเส้นนี้มันทางเดินรถทางเดียววันเววันเวเตรียมตัว โอเคสาม สอง หนึ่ง ไปสิวะรออะไรไปดิอุ้ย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  โอ้โหแล้วผมไม่ได้ save ด้วย <laughs> มา ต่อ โอ้ จะผ่านไหมเนี่ย โอ้ย โดนได้ประมาณสามทีมั้ง โอ้โหหลบแมวน่ะ ตายเลย
A few moments later.
อืม โอ้ยโดนทีหนึ่งช่างมัน โอ้ย หลบยาเหลือเกินโอ้ เฮ้ยได้ไงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยจ้า ชนะแล้วเย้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  เฮ้ย จี ซี แปด ระเบิดไปแล้วมันขับหนีไปแล้วไอ้รถคันนั้นน่ะเฮ้ย ฮะ ไม่นะเชมนี่จริงใช่ไหม ว่าแล้วใช่จริงๆด้วยไอ้บ้านั่นมันรถผีมันควรจะไปอัดแข่งกับมันไม่ว่าจะรถแรงแค่ไหนจะวางเครื่องอะไรมาจะจูนมาขนาดไหนจะสูบกี่หัว ก็ไม่มีทางชนะมันได้หรอกมันจบแล้วฉันจะไปตามมัน โอเคมา เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอ save ก่อน เออไม่ประมาทอ่ะ save สองไฟล์ได้อ่ะเอาจริงเหรอจะตามมันคนเดียวเนี่ยนะอีพาเม ไปสิ เดี๋ยวมานะ พา โอเคอยู่นั่นไง โอ้โหมันดิฟ <laughs> ดิฟตาม เอ สามหนึ่ง โอเค โอ้โหแล้วจะตามทันไหมเนี่ยแล้วมันไปทางไหน มันไปไหนก่อน โอ้ทางตันด้วย เดี๋ยวมันไปไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ป่ะไม่ใช่แล้วมันไปไหน ไปทางนี้เหรอไม่ใช่ โอ้โหทางตันโอ้โหทางวกวนมาก อ่าอ่าอ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเจอแล้วเจอตัวแล้วหายไปแล้ว อย่าบอกว่าจะรอดเลย หาต่อโอ้โหแล้วเวลา โอ้โห หาไม่ทันแน่เลยเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอตัวแล้ว คิดว่าจะหนีไปถึงไหน อ้าว โอ้ต้องหาต่ออีกเหรอเอ้ยเจอตัวแล้วเออ ไอผีหาซาตานเอ้ย อ่าเจอตัวแล้ว หยุดนะมึงไม่รอดแล้วไอผีนรกแม่งหยังอีกล่ะ มึงฆ่าเพื่อนกู กูฆ่าเพื่อนมึงตอนไหนอีกล่ะกูเพิ่งจะมาถึง ไม่ต้องมาพูดมึงขับ เอ สามหนึ่ง คันเดียวกับไอ้รถผีห่านั่น มันแม่นคันเดียวกันบอกครูบาแหกตาดูดีๆเด้อ เอ สามหนึ่ง มันมีคันเดียวบนโลกนี้ เออไม่ใช่นี่ เฮ้ยจริงๆเอาล่ะกูสิไปแล้วทีหลังก็เบิ่งดีๆนะเข้าใจไหม อะไรเนี่ยแต่เมื่อกี้ในป่านั่นยังเห็นมันอยู่เลย นั่นน่ะสิ เฮ้ยเฮ้ยใครวะ เฮ้ยบ้าอะไรเนี่ยตกใจหมด ขอโทษครับ คุณ คนที่เคยเจออยู่ปั๊มนี่ มาเดินทำอะไรในป่า รถผมหาย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเซฟก่อนแล้วกัน คุณมีรถด้วยเหรอ มีครับผมขับอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยผมเลยว่าจะเดินกลับไปทางเก่าครับไปขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ฮะ ถ้าฉันไม่ส่งไหมล่ะ แต่ว่าผมได้รับรถฟรีสินะครับส่งถึงบ้านเลยไม่ฉันจะไปส่งแถวป้ายรถเมล์แหละ ครับ จะเศร้าไปทำไมช่วยได้แค่นี้แหละฉันต้องรีบกลับไปดูเพื่อนฉันอีกขอโทษด้วยนะ ครับ ปะ เวลาห้าโมงเย็นห้าสิบห้านาที อ๋อในที่สุดน็อกก็กลับมาถึงบ้านละเดี๋ยวเซฟก่อน อืม คุยได้ไหมอ่ะ อ้าว อ๋อ <laughs> ต้องเดินไปก่อน การแข่งรถนอกสนามน่ะมันเสียว เสียวยังไงครับ ซีดอ้าเหรอ มันจะทำให้เองตายได้ทุกเมื่อไงล่ะไอ้หนุ่ม คุณรู้ได้ไงว่าผมขับรถมา ข้าสังเกตเห็นเองตั้งแต่อยู่ปั๊มแล้ว เทคนิคการขับของเองมันอาจจะสุดยอดบนถนนสาธารณะ แต่มันใช้ไม่ได้กับสนามแข่งจริงๆหรอกไอ้หนุ่ม เลิกที่ผมว่าไอ้หนุ่มได้แล้ว ไอ้กระโปง <laughs> เลิกซะ ถ้าจะแข่งก็ไปแข่งในสนาม ก็จะมีคนจะต้องตายไปอีกเข้าใจไหม ไปแข่งในสนามซะ ไม่มีรถแล้วจะไปแข่งไงว่าเปล่า อ้าวแล้วลุงก็ไปเลย เดี๋ยวนะ น้อง ที่แปลกๆถือปืนของเล่นอยู่ Fire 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 จริงด้วย โอเค แล้วไปไหนต่อ เอ๋ไปไหนต่อ อ๋อ <laughs> ทางเข้าอยู่นี่ โอ้โอเค เดี๋ยว save อีกสักหน่อยแล้วกัน โอเค มาม่าลืมกินเส้นอื่นหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวสำรวจอะไรหน่อยนะถังขยะที่ก้นถังกรอบแตกหมดเป็นรูโบ <laughs> ไม่ได้ใช้นานแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ตากแดดมากไปขยะ เมื่อเช้าทำแตกลืมเอาไปทิ้งอ้าวลังกระดาษเปล่าๆอืม โอ้โห ชีวิต ชีวิตลังเค็ญมาก เคยเห็นไหมเขาเรียกว่าอะไร ลิ้นชักไม่เหรอตู้เสื้อผ้าไว้ใส่ช้างมั้งโอ้ยลังกระดาษเปล่าๆโอเค อืม วันที่สิบแปดธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่โอ้โห <laughs> ทำไมเป็นไปไกลยังอะกระจกมีอะไรไหม อืม อะไรอะ อ่านว่าวูมใช่ไหม <laughs> พัดลมระบายอากาศ โอเค คงต้องนอนเตียงแล้วใช่ไหม โอเค นอนหลับ ไม่นอนดิอยู่ <laughs> โอเค นอนก็ได้ อ่ะโคกวี่เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห มันบุกเข้าห้อง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เข้ามาในห้อง <laughs> เอาล่ะ ไปแข่งที่สนามสินะ ไปกับยังก่อน โอเค เดี๋ยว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  save ก่อน save ก่อน อ่า ไปเลย ระหว่างทางน็อกเหลือบไปเห็นรถสองคันพวกนั้นกำลังจะขับในป่าลึกอ๋อชนะพวกนั้นให้ได้โอ้โห สองหนึ่ง ไป โอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้โห อีกแล้วเหรอ
A few moments later.
โอเคชนะแล้วเป็นไงล่ะนิสสันเซฟิโล เอ สามสิบเอ็ด ของฉัน อืม แล้วน็อกก็ได้มายังถึงสนามโอ้โห สนามมวยเวที รีพี่หนุ่ม เดี๋ยวแล้วทำไมมาสนามมวยวะ เอาละครับตอนนี้ทั้งมุมแดงและมุมน้ำเงินแยบไปแล้วครับต่างฝ่ายต่างแยบอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม เอามาบุกอะไรน่ะ อะไรกันเนี่ยท่านผู้ชมครับตอนนี้มีรถยนต์สี่ประตูได้พังประตูเข้ามานะครับไม่รู้เขาทำไปทำไมหรือว่าเขารีบมาดูมวยคู่นี้ก็ไม่อาจรู้ได้นะครับ นั่นน่าจะเป็นเบนซ์รถยี่ห้อนิสสันนะครับรุ่นเซฟิโล เอ สามสิบเอ็ด ใช่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะ ขึ้นมาทำอะไรเฮ้ย โอ้ตอนนี้รถยนต์ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่สนามแข่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะทำอะไรต่อไปกันนะครับท่านผู้ชม ได้สิมาทำอะไรวะ เอามาไปเฮ้ย กรรมการมุมแดงมุมน้ำเงินอาละวาด โอเคมีท่าอะไรบ้างไม่มีเลยเลย เดี๋ยว ชนกรรมการก่อนเลยเออสามสิบสอง damage เรียบร้อยเฮ้ยมุมแดงมาโอ้ยไม่ได้โดน damage เสีย balance ด้วยมา ไอ้มุมน้ำเงินทำอะไรโอ้ อืม stun เราเลยนะเมื่อกี้นี่ไง ทีเดียวก็ตายละ เอาเออ เดี๋ยวมาเพื่ออะไรเนี่ยมาเพื่อชนคนเนี่ย คุณชนะ มุมแดงและมุมน้ำเงินแม้แต่กรรมการก็น็อกไปแล้วครับท่านผู้ชมนั่นก็คือศึกการชกระหว่างรถยนต์และคนแห่งศตวรรษ ไม่จะเหมือนไอ้ลูกคนนั้นโม้ไว้เลยแข่งในสนามบ้าบอยเนี่ยไปดีกว่า <laughs> มันไม่ใช่สนามเนอะ จอดรถเดี๋ยวนี้นี่ตำรวจเอ็งไม่มีทางหนีรอดไม่ได้หรอกไอ้หนุ่มรถล้อมไว้หมดแล้วรู้หรือยัง หาทางหนีโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน อืม โอ้โห หนี โอ้โห หนียากกว่าเดิม <chuckles> โอ้โห หนี หนียากโคตร โอ้โห อืม หนียากโคตร โอ้โห โอ้โห ลงมาจากรถมึงเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์ ไม่เข้าคุก นกถูกจับ คอนติเนียสิครับ โอ้โห เข้าไงวะเนี่ย เอา โอ้ย เซฟก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยว เซฟตรงนี้ ตรงนี้ก็ล้อมใช่ไหม เดี๋ยว เซฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยตรงเนี้ย เออ โอ้โห โอ้ย รอดแล้ว โอ้โห โอ้ น็อกได้ขับออกนอกตัวเมือง เขาขับอย่างไร้จุดหมาย และในใจของเขาได้แต่ครุ่นคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เขาทำไปทำไม
ทำเพื่ออะไร
นั่นน่ะสิ โอ้โห แล้วก็จะผ่าน อืม แล้วก็มาลีน้ำเงิน ทำไปทำไม ทำไปเพราะจะได้เป็นนักแข่งมืออาชีพเหรอ หรือว่าเรา เราเมอร์เจอร์ขึ้นมาเองทั้งหมด แล้วหลอนเหรอ แล้วรถบ้านี่มันรถใครวะ แล้วเราได้ขับมันจริงเหรอ อะไรวะ งง ฉันงงมาก แต่ว่าเราก็สัมผัสถึงมันได้นี่ เรารู้สึกได้ว่าไอ้รถคันนี้มันไม่อยู่จริง แล้วที่คนอื่นก็เห็นมัน ใช่ ฉันไม่ได้หลอน ใช่ แต่คนอื่นเขาเดือดร้อนมากเลย อืม อ้าว รถใครนี้ เซฟก่อนแล้วกัน เศร้าริมน้ำเหรอไอ้หนุ่ม คุณให้ผมไปสนามอะไร พวกนั้นชกรถผมหมุบหมด ข้าดูในข่าวแล้ว ไอ้หนุ่ม ข้าไม่ได้บอกให้เอ็งไปสนามมวย ข้าหมายถึงสนามแข่งรถ แล้วมันต่างกันตรงไหน มันก็สนามเหมือนกัน ไอ้หนุ่ม หุบปาก ไอ้หนุ่ม ข้ามีชื่อว่าไม่บอกเป็นนักแข่งมืออาชีพที่แขวนพวงมาลัยไปแล้ว แข่งอะไรแข่งวิ่งว่าว <laughs> แล้วจะตามผมมาทำไมทุกที่เลยเนี่ยเป็น stalker เหรอลุง มึงหุบปากกูหวังดีในตัวมึงถ้ากูไม่หวังดีกูไม่ห้ามปามึงหรอกไอ้หนุ่ม ไม่มีใครหวังดีกับผมมานานแล้วผมตัวคนเดียว เรื่องของมึงสิไอ้หนุ่ม อ้าว ใช่มันคือเรื่องของมึงที่จะเอาฝีมือในการขับรถไปลงในสนามแข่งหรือจะเอาไปใช้บนทางหลวงมันก็เรื่องของมึงมึงเลือกเอา ถ้าเลือกทางกูก็ตามมา อืม โอเคมา save โอเคเดี๋ยว save รับไฟแรกเลยแล้วกันเออ อ่ะ ตามไปไม่ไปไม่ไปกับคิดก่อน <laughs> ไหนคิดก่อน หรือไม่ไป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  <laughs> นั่นมัน เจอจนได้นะไอผีนรกมึงคิดว่าตัวเองเร็วนักหรอกูจะแซงมึงให้ดูกูจะไม่ให้ผีแบบมึงมาพรากชีวิตใครอีก เอาชนะ เอ สาม หนึ่งให้ได้โอ้โหสาม สอง หนึ่ง ไปโอ้โหจะชนะไงวะน่ะ โอ้โห ชนะไงอ่ะ โอ้โหทางตันด้วย เฮ้ยอะไรวะ อ๋อเอ้าระเบิดตุ้ม โอเคถ้าเรารู้ละ ยังไงเราก็ตามไม่ทันอยู่แล้วเราต้องไปทางลัดเมื่อกี้โอเค มาไหนนะมานี้ใช่ไหมเอ้ย โอเค นี่อ้าวทำไมแพ้อ่ะ เฮ้ยทำไมแพ้
A few moments later.
ฮะ อย่าบอกว่าต้องไปทางไอ้ดำๆนั่นน่ะ มันไปทางตรงไหนนะ อื อ๋อตรงนี้เหรอ อ้าวคุณชนะเฉยอ่ะ โอ้ จ้า ตูม อ้าวเรียบร้อย มันต้องขับทางมืดโอ้โห เอ สามหนึ่ง ได้ดูกำจัดลงไม่มีตำนานรถผีสิงที่เร็วกว่านรกขุมไหนอีกต่อไปพาเมล่าไปเล่าเรื่องนี้ใครฟังทุกคนต่างก็ว่าเธอขี้โม้ เฮ้ยมันน็อกข้างหลังนั่นอะไรอะ เกมโดย Lastwinter โอเค อืม แล้วว่าแต่น็อกที่อยู่ข้างหลังนั่นนั่นผีเลยว่า อะไรวะนะ อืม เดี๋ยวนะแล้วถ้าเราขับรถไปกับลุงอะเป็นไงอะขอขอบคุณที่เล่นอืมสวัสดีแล้วถ้าเราตามไปกับลุงอะเออตามไป สนามอาปาเชเฮเซอร์กิต เองเลือกได้ดีแล้วไอ้หนุ่ม การขับในสนามนี่นะมันจะเหมือนกับข้างนอกนั่นเองต้องเรียนรู้ใหม่หมดมาลองวิ่งกันเลย ห้ามโดนขอบสนามโดยเด็ดขาดถ้าล้อไปแตะสนามสนามแม้แต่นิดเดียวก็ถือว่าเองได้แพ้ข้าไปแล้วเข้าใจไหมเอาล่ะพร้อมแล้วก็ อีกแล้วเลยครับ โอ้ โอ้โหฮัตต่อแต่สนามด้วย โอ้ยข้าบอกแล้วไงห้ามแตะขอบสนามเองแพ้แล้วไอ้หนุ่ม คุณแพ้ลุงแม่งกวนตีนเออ อืม โอเคเดี๋ยว save ก่อนแล้วกัน โอเค save เดี๋ยวให้เหมือนรถลุงไอ้นี่วะ คิดไปเองวะ ลุงแม่งกวนตีน เออมันเห็นรถลุงไอ้นี่นะเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวลุงทำไมรถลุงมันมาเร็วจังวะ เดี๋ยวนะแปลกๆนะ เออรถลุงมาเร็วอ่ะ เมื่อกี้เราว่าเราขับนำเรามาแล้วนะ เออ ชนะแล้ว อะไรวะเนี่ย ไอ้หนุ่มอ้าว อืม นี่ฉากจบเท่มาก แล้วน็อกก็ได้เริ่มการเดินทางของการเป็นนักแข่งมืออาชีพ ไม่มีใครชนะเขาได้หรือเขากำลังรอใครบางคนที่ล้มเขาได้สักวันหนึ่ง ฮะ อ้าว เจอสาวเหมือนเดิม เกมโดย Lastwinter อ๋อ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับตีนผี Sona ทู ดี นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆผมได้นะครับ สวัสดีครับ